เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันที่นี่ในรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus รายการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กับสมาคมวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย อยู่กับผมเมธีเตชะชัยวงศ์ครับ เรื่องราวของข่าวสารที่น่าสนใจนั้นมีตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ไปติดตามกับพี่ต่อดร.สหภาพวีรคามิน แล้วก็คุณเบิร์ตครับ คุณชนกนกพยัตวิภูเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวที่น่าสนใจกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ และเช่นเคยนะคะ ในช่วงแรกจับกระแสสื่อค่ะ อยู่กับดิฉันชลกนกพยัตวิภูและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสหภาพวีรฆามินทร์หรือพี่ต่อวงทูค่ะ สวัสดีพี่ต่อค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปคุยเรื่องดีๆกันก่อนเลยนะคะ จากไทยเบฟค่ะ กับโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพไลการุ่น เอ็ม สิบ พี ค่ะ รายละเอียดน่าสนใจมากๆ ติดตามกันค่ะ
วันนี้มีโครงการดีๆที่ทำเพื่อการกุศลมาเล่าให้ฟังค่ะ กับโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพชุดพิเศษไลการุ่น เอ็ม สิบ พี Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจัดขึ้นเป็นพิเศษเพื่อ ยี่สิบสอง องค์กรการกุศล โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้จัดทำกล้องไลกา เอ็ม สิบ พี รุ่น Limited Edition โดยจัดทำขึ้นด้วยกันสองสีได้แก่ ชุดสีเหลือง ประกอบด้วยตัวกล้องชุบทองคำ ประดับหนังจระเข้สีเหลือง พร้อมเลนส์ ชุดสีเขียว ประกอบด้วยตัวกล้องชุบทองคำ ประดับหนังจระเข้สีเขียว พร้อมเลนส์ ส่วนความพิเศษของกล้องถ่ายภาพไลกา เอ็ม สิบ พี เป็นสีทองคำแท้แบบไม่มันวาว ทั้งชุด กล้อง และเลนส์ทุกตัวมีหมายเลขกำกับ ทำให้กล้องชุดนี้มีคุณค่าในเชิงสะสมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกล้องถ่ายภาพจำนวน ยี่สิบสอง ชุดนี้จะถูกมอบให้องค์กรการกุศล ยี่สิบสอง องค์กร เพื่อนำไปร่วมประมูลในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ รายได้ทั้งหมดจะนำไปใช้เพื่อดำเนินตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป สำหรับผู้สนใจร่วมการประมูล สามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิทั้ง ยี่สิบสอง มูลนิธิ โดยทางทีมงานที่เกี่ยวข้องจะติดต่อท่านเพื่อเชิญเข้าร่วมการประมูลต่อไป
วันศุกร์แล้วค่ะคุณผู้ฟังหาที่เดินเที่ยวกันดีกว่าค่ะพี่ต่อขาพอดีที่ชวนคุยกันในเรื่องนี้เพราะว่ามันมีข่าวออกมาค่ะในเรื่องของเอ่อเยาวราชนะพี่ต่อได้ตามไหมคะ
ครับ อืม <laughs> ไม่ได้ตามครับว่ายังไง
ไม่ได้ตามใช่ไหมเยาวราชค่ะตอนนี้เป็นถนนที่เขาเรียกว่าถนนสุดเจ๋งของโลกค่ะเขาบอกว่าเมืองไทยติดอันดับโลกอีกแล้วนะคะทางนิตยสาร
อืม อืม
Time Out ค่ะเขาก็จัดอันดับถนนสุดเจ๋งของโลกซึ่งพอไปเปิดดูค่ะมีถนนเยาวราชจากประเทศไทยติดอยู่อันดับที่แปดค่ะโอ้โหไม่ธรรมดาค่ะพี่ต่อค่ะ
อืมครับ
จะจะบอกว่าเป็นถนนสุดโปรดของใครหลายๆคนรวมถึงพี่ต่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> สำหรับนักกินเนี่ยเยาวราชนี่ก็เป็นอะไรที่แบบผมเชื่อว่าอยู่ในใจหลายคนนะน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดก็เหมือนกันน่ะใช่ไหมถ้านึกคิดอะไรไม่ออก
<laughs> เออ นะ จริงอืม
หิวยามดึกเนี่ยนะเป้าหมายที่ปิ๊งขึ้นมาในหัวเนี่ย
เออ
top of mind เลยเนี่ยเยาวราชแน่นอนน่ะอืม
ใช่จริงๆ นอกจากแบบที่จะหิวแล้วนะบางทีถ้าเราถ้าเราหิววัฒนธรรมอ่ะไม่ได้หิวข้าวอย่างเดียวนะคืออยากไปเดินดูวัฒนธรรมอยากไปเดินดูตึกรามบ้านช่องการใช้ชีวิตอ่ะก็คิดถึงเยาวราชเหมือนกันนะคุณ
ครับ อืม อ่า ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันมี character ของตัวเองอะเยาวราชอืมมีป้ายไฟมีความเป็นเอ่อ
อืมอืม
ลักษณะเฉพาะของของของเขาและจะมีงานบ่อยๆด้วยใช่ไหมงานที่เป็นงานของ
อ่า
พี่น้องชาวจีนในเมืองไทยเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสไปเดินชมอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับวัฒนธรรมเหล่านั้น
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเวลาที่เราไปเดินที่นี่เราก็จะรู้สึกว่าเออเขาเป็นถนนที่มีความเก่าแก่เรียกได้ว่าเป็นเป็นสายหนึ่งของถนนที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะคะประวัติความเป็นมานี่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วรวมไปถึงแบบความเป็นเอกลักษณ์อะสัญลักษณ์ของป้ายต่างๆที่เป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีของกินที่มันบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนอะเห็นแต่เฉพาะที่เยาวราชอะโดยเฉพาะของที่เป็นของจีนต่างๆเราเชื่อได้เลยว่าเออของที่เนี่ยรับรองของแท้แน่นอน
ครับ ครับ อืม ใช่ อืม ครับ ได้ ใช่ อืมจีนแน่
รวมไปถึงขอขอความรู้ได้ด้วยนะเออบางทีไปซื้อที่อื่นแบบเอ๊ยยังไงกินยังไงอาจจะได้รับคำตอบที่อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่ที่เนี่ยรับรองเลยว่าถูกต้องแน่นอน
ๆเป๊ะแน่
เออเป๊ะแน่รวมไปถึงพวกยาจีนด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่นะชุดไหว้เจ้าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ต้องมีเขาแนะนำหมดที่นี่อืม
อืม เออเออ แนะนำหมดฝังคงฝังเข็มเนี่ยไปที่นี่ได้เลยนึกถึงนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม ใช่ อะไรที่เกี่ยวกับจีนอะไปที่เนี่ยได้หมดก็เป็นเหมาะแล้วที่ได้เรียกว่าไชน่าทาวน์นั่นแหละนะครับ
เออ ใช่ อืมอืมอืมใช่ค่ะยังมีที่อื่นอีกนะคะพี่ต่อ มีสิบอันดับแรกเนี่ยของเราอยู่ที่อันดับที่แปดอันดับที่เก้าเป็นเบอร์ลินนะอันดับที่สิบเป็นซานฟรานซิสโกซึ่งเราสามารถชนะมานะอยู่ในอันดับที่แปดเนี่ยไม่ธรรมดาซึ่งเท่าที่ดูรายชื่อในแปดอันดับแรกนะคะที่อันดับอันดับแรกเป็นมอนทรีออลที่แคนาดานะคะแล้วก็เมลเบิร์นกลาสโกไทเปอ่าไทเปก็ติดอันดับที่สี่
อืม ครับ อืม
นะคะไทเปไต้หวันแล้วก็มีคอนโคเปนเฮเกนโอ๊กแลนด์ฮ่องกงอ่าฮ่องกงอยู่อันดับเจ็ดค่ะพี่ต่อ
ครับ อืม อืม
ฮ่องกงคุณก็ชอบเหมือนกันไหม
ครับ โอ้โหมือก็อารมณ์เดียวกับเยาวราชเลยอืมลักษณะของกินของช็อปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ่า
ฮ่องกงก็อาจจะแน่นๆกว่าหน่อยเออแน่นกว่าเยาวราชนิดนึงอืมเพราะว่าเขามีร้านรวงปกติด้วยร้านพวกขายเสื้อผ้าขายข้าวของอื่นๆด้วยไงมันก็เลยแน่นกว่าหน่อยนึง
อืมอืมอืม ค่ะ อ่า
อืม
ค่ะ แต่ฮ่องกงเขาจะมีความแบบมีมีกลิ่นอายของแบรนด์เนมไหมคุณ
ครับ มีสิ
ขนาดเป็นตลาดธรรมดาเนอะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเขายังมีแบรนด์เนมมาแทรก
ใช่ ก็มีทั้งแบรนด์เนมจริงกับแบรนด์เนมที่คล้ายๆของจริงก็มี
<laughs>
<laughs> อันนี้มันเลยสนุกไง
เออใช่ เออ
อืม อืมเป็นแบรนด์เนมเซินเจิ้นหรือเปล่า
แต่แต่อย่างบ้านเราอย่างเยาวราชนี่นี่ไม่ค่อยนะ
ไม่เน้นไปทางของกินครับน้องเบิร์ต
เออเออเออ
ของกิน
ใช
ครับ
่
ตอนนี้ตอนนี้เยาวราชก็เปลี่ยนไปมีสีสันอื่นๆอีกเยอะแล้วครับมีมีคนมายืนร้องเพลงน้องเบิร์ตไปดูในคลิป
อืมอืม
TikTok เราจะเห็นว่ามีคนมายืนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนมาร้องเพลงมีคอนเทนต์บนถนนเส้นนั้นเนี่ยมันทำให้สีสันของถนนเยาวราชที่แต่ก่อนเป็นแค่เอ่อคนไปรับประทานอาหารเดินเล่นถ่ายรูปกับตัวภาพ
ค่ะ อ่า อืมอืม
ภาพฉากหลังที่เป็นภาษาจีนเนี่ยเท่านั้นเดี๋ยวนี้มีอย่างอื่นด้วยนะครับก็เลยเป็นที่ที่
ค่ะ อืม
น่าจะคึกคักนะครับ
เออใช่เงียบเหงาไปบ้างใช่ไหมในช่วงโควิด
สื่อสาร ใช่ ครับ
ตอนนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมไหมยังคะพี่ต่อ
ครับ โอ้ก็ใกล้เคียงครับตอนนี้ก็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 ดีตรงที่ว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับน้องเบิร์ตเช่นร้านร้านรวงบางอย่างเนี่ยก็มีการตกแต่งตัวเองให้ดูอินเตอร์ขึ้น
อืมอืม
ดูสวยงามขึ้นเราจะเห็นป้ายหน้าตาทันสมัยมากขึ้นมีการ
อ่า ค่ะ
create ตัว branding ของแต่ละร้านมากขึ้นถ้าน้องเบิร์ตไปดูเนี่ยมันก็จะต่างจากในยุคก่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านจัดระบบได้ดีกว่าเมื่อก่อนมากขึ้นครับ
อ่า ค่ะ อืมค่ะนอกจากที่เราพูดมานะคะพี่ต่อในเรื่องของของกินยาจีนหรือว่าเป็นวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย
ครับ
เขามีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตชุมชนมีการพัฒนาให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดถึงเยาวราชนะคุณหรือถ้าเราพูดถึงคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นเซเลบในเมืองไทยเนี่ยที่เติบโตหรือเกิดมาจากเยาวราชเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะ
ครับ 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 ครับ
อืมแล้วก็คนเหล่านี้แหละค่ะที่ที่ประสบความสำเร็จหลายอย่างเนี่ยเขาก็จะกลับมาพัฒนาเยาวราชมันก็เลยทำให้ถนนแห่งนี้เนี่ยไม่เคยที่จะ
โหหลายคนเลย
หายไปจากความทรงจำแล้วก็ยังคงความน่าสนใจและอย่างที่พี่ต่อบอกแหละมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการขับเคลื่อนไปตลอดเวลาค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ก็มี dynamic ตลอดนะน้องเบิร์ตตอนนี้ก็นะครับก็ก็ทางภาครัฐอะไรเงี้ยก็ให้การสนับสนุนด้วยครับน้องเบิร์ตด้วยด้วยความที่ชุมชนเนี่ยมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับแล้วมีรุ่นต่อรุ่นที่จะมาสานต่อในตัววัฒนธรรมตรงนี้มันยังทำให้วัฒนธรรมของชาวจีนในเยาวราชมันยังคงเข้มแข็งอยู่ครับน้องเบิร์ตทุกปีเราจะเห็นที่เราเขาขึงสายไฟเป็นธงในช่วง
อ๋อ ค่ะ อืมอืม อ่า
วันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนที่ที่รุ่นต่อต่อไปยังคงมาสานต่อไม่ไม่หายไปกับให้คนแก่มาทำรุ่นต่อไปเขาก็มาทำนะครับน้องเบิร์ตมันทำให้ตัว
อืมอืม อืมอืม
ตัวเยาวราชเนี่ยยังคงคงอยู่แล้วก็ dynamic ไปก็คือค่อยๆพัฒนาขึ้นไปซึ่ง ซึ่งก็ดีครับเพราะว่าพี่เองก็เติบโตมากับเยาวราชเนี่ยแหละนะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาไปทานโตแล้วก็ยังไปทานซึ่งจะแก่แล้วตอนนี้ก็ยังไปทานได้อยู่แล้วหวังว่ามันจะส่งต่อตรงเนี้ยต่อต่อไปในรุ่นรุ่นรุ่น
ค่ะ อ่า อืมอืมอืม
บิสกิตอะไรอย่างเงี้ยรุ่นลูกน้องเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยให้ยังมันคงมีเยาวราชอยู่นะก็หวังว่าอย่างนั้น
อ่า ค่ะ อืมอืม
นะครับ
ค่ะมีช่วงหนึ่งค่ะที่กระแสของสตรีทฟู้ดที่ค่อนข้างมาแรงแต่ก็มีคนออกมาบ่นค่ะพี่ต่อบอกว่าเยาวราชสมัยนี้นะมันไม่เหมือนสมัยก่อนถามอ้าวทำไมอ่ะคือเขาบอกว่าฝีมือการทำอาหารเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยคนที่
ครับ อ่า
อยู่ที่เยาวราชเนี่ยเป็นคนจีนจริงๆค่ะ จะมาจากทางไหนไม่รู้แหละคือมาแล้วก็คงคงความ
อืมครับ
ฝีมือหรือว่ารสชาติเนี่ยเป็นรสมือของคนทางนั้นเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่ารสชาติมันหายไป
ครับ อ่า
ร้านเด็ดๆที่เป็นเด็ดจริงๆที่เป็นคนแบบดั้งเดิมจริงๆมันไม่ค่อยเหลือแล้วค่ะรสชาติเปลี่ยนแน่นอนแล้วบางคนบอกว่าคือด้วยความที่มันต้องทำให้เร็วขึ้นค่ะพี่ต่อรับลูกค้าเร็วขึ้นมากขึ้นหรือว่ามีพวกเอ่ออะไรนะ
อืม ครับ เออ
Grab หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องมารับเร็วคนมารอไรเดอร์มารอเร็วๆความพิถีพิถันตรงเนี้ยมันหายไป
ใช่ อ่า
เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากจะเรียกว่าเป็นอาหารเชิงวัฒนธรรมอีกแล้วอะสำหรับเยาวราชอะ
อืม
คือเราไม่อยากให้คำนี้มันมันมันโดนพูดแบบนี้อะ
เอา อืมน่าน่าจะได้ แต่ว่าด้วยสภาวะสังคมมันน้องเบิร์ตมันก็อย่างที่บอกแหละครับว่าออเดอร์มันมากขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อตัวสภาพในเยาวราชจริงๆตัวร้านอะไรเงี้ยเขาก็เล็กอะน้องเบิร์ต
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เป็นร้านใหญ่ที่จะมา มา มีการจัดระบบมีคนพนักงานสิบกว่าคนยัดอยู่ในบูธในในร้านในที่เยาวราชเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงน้องเบิร์ตมันทำให้การทำ
ค่ะ
เขาไม่ทันน่ะพอไม่ทันปุ๊บความปราณีตในการทำอาหารมันก็ลดลงไงหลายคนก็ออกมาพูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันมันมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเพราะว่าการจัดระบบระเบียบของคนที่เป็นร้านค้าเนี่ยก็ไม่ได้มืออาชีพอะน้องเบิร์ต
เออ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เออถ้าเป็นคนเป็นก็อาจจะทำทำมาจากที่บ้านก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมหั่นมาแล้วอะไรมาแล้วใช่ไหม
ก็จริงนะ เออ ค่ะ
อืมตอนนี้ก็
อ่าจะได้ จะได้ทำให้ระยะเวลามันสั้นลง
ก็มันเป็นสตรีทฟู้ดอะ ใช่มันเป็นสตรีทฟู้ดไงน้องเบิร์ตบางคนก็มาอร่อยก็คือต้องทำต่อหน้าอะไรเงี้ยหั่นตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันไม่ทัน
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหลายคนก็พูดว่าตัวรสอาหารมันก็เปลี่ยนแหละอืม
เออค่ะ อืมเขาบอกว่ามีคน
ความปราณีตของอาหารก็เปลี่ยน
มีคนไปเทียบเยาวราชกับทางไชน่าทาวน์สิงคโปร์ค่ะเขาบอกว่าจากอย่างทางสิงคโปร์เนี่ยคือทางรัฐบาลเขาเหมือนกับว่าต้องการที่จะรักษาแล้วก็คงคุณค่าของวัฒนธรรมของอาหารดั้งเดิมเอาไว้อะนะคะก็เลยเหมือนกับว่ามีการแบบ
ครับ ครับ
คือคงรสชาติเอาไว้อะยังไงก็คือไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเขาถึงกับแซวเลยนะบอกว่าบางทีอาหารนะมันเป็นอาหารยุโรปชัดๆอะแต่รสชาติอะมันก็มีความเป็นจีนไง คือยังรู้สึกได้ว่าอ๋อเนี่ยมันอยู่ในไชน่าทาวน์จริงๆไม่ว่าคุณจะกินอาหารที่มันหน้าตาเป็นยังไงแต่รสชาติมันจะรู้เลยว่าเนี่ยคนจีนต้องเป็นคนทำขึ้นมาแน่ๆเลยแต่ในเมืองไทยเราตอนนี้มันไม่ใช่เออมันเหมือนมันกลายไปแล้วอะค่ะพี่ต่อ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
อื
<laughs> อย่างที่เคยกินที่ไชน่าทาวน์ที่อังกฤษนะครับที่โซโหที่อังกฤษอ่ะก็เป็นอาหารฝรั่งนะแต่ก็เอ้ยคนจีนทำแน่ๆมันมีความเราเอออารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับแต่อาหารจีนในเมืองไทยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันจะไม่ค่อยจะจีนเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนก็ออกมาพูดเหมือนกันอ่าอันนี้เคยได้ยิน
ม อืมอืม เออรู้เลยใช่ไหม อืมอืม ค่ะค่ะ อืมอืม
อืม
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้เหมือนกับสตรีทฟู้ดอะรักษาเอาไว้และยิ่งตอนนี้เรามาได้รับความชื่นชมว่าโอ้โหเป็นถนนสุดเจ๋งอันดับที่แปดเนี่ยก็เลยอยากจะให้คงความ ความน่ารักความดั้งเดิมของมันเอาไว้บ้างค่ะไม่ใช่ว่าแบบแปลเปลี่ยนไปหรืออาจจะเป็นเอาเก่ามาเจอกับใหม่ก็ได้นะคือไม่ได้ว่าหายไปทั้งหมดแต่ว่าเราก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆมาด้วยไม่ใช่ว่าไม่ได้ต้องการรับอะไรใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ คือตอนเนี้ยพี่ว่านะมันต้องน่าจะมีหน่วยงานภาครัฐอะในเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องพวกนี้บ้างอะเออคือก็ไม่ใช่ปล่อยปละให้เขาเป็นธุรกิจการค้าต่อไปแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นตัววัฒนธรรมหนึ่งที่เป็นจุดขายเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับเป็นวัฒนธรรมผสมมาระหว่างคนไทยในในเอ่อคนจีนคนไทยที่มีเชื้อสายจีนอะแล้วก็ทำสร้างวัฒนธรรมที่เป็นลักษณะเฉพาะของของคนไทยเชื้อสายจีนในเมืองไทยเนี่ยมาเป็นจุดขาย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
น่าจะเข้าไปดูตรงนี้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าอาหารก็เป็นวัฒนธรรมเหมือนกัน นะครับเข้าไปดูให้ความรู้กับเขาอะว่าเฮ้ยคุณควรจะคีปตรงนี้ไว้นะเก็บตรงนี้ไว้นะจัดระบบมันให้ดีขึ้นเพื่อจะคงวัฒนธรรมอาหารของคุณที่มีความเป็นเอ่อคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยมีลักษณะแบบนี้อยู่ซึ่งตรงเนี้ยน่ะ
อืม อืม ค่ะ อ่า
ก็ก็น่าจะเป็นตัวกระตุ้นนะรางวัลเนี้ยน่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้เอ่อหน่วยงานภาครัฐน่ะเข้าไปสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
อืมอืม ค่ะ
ครับ
ค่ะคนรุ่นเก่าออกมากังวลค่ะพี่ต่อบอกว่าคือเขาไม่อยากให้เป็นเหมือนอย่างเวิร์กนาครเกษมไงอย่างที่เราเห็นเนอะอย่างสมัยก่อนเวลาเราจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรหรือว่าเครื่องมือประกอบอาหารอะพวกเครื่องครัวอะไรต่างๆเราก็จะบอกว่าเอ้ยไปเวิร์กเลยที่เวิร์กอะมีหมดมีครบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืมอืมครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วไงคะ
อืมอืม
อืมหลายๆร้านก็ปิดตัวไปอ่าหรือบ้านหม้ออย่างเงี้ยเออแต่แต่ก่อนจริงๆบ้านหม้อขายพวกเครื่องประดับนะเครื่องประดับเยอะแยะเลยแต่ว่าคือมันก็มีเครื่องเสียงมาบ้างอะไรบ้างรวมถึงคลองถมสะพานเหล็กอะไรพวกเนี้ยค่ะพี่ต่อเขาก็กลัวไงว่า
เปลี่ยนหมดแล้ว ครับ อื มใช่ ใช่ ครับ อืมครับ
ด้วยความที่คนเชื้อสายจีนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้เข้มแข็งเหมือนรุ่นก่อนเนี่ยบางอย่างมันก็สูญหายไปก็เลยอาจจะทำให้เยาวราชอาจจะไม่เหมือนเดิมกลัวว่าจะเป็นเหมือนที่อื่น
อืม ใช่
ที่ตอนนี้ก็แทบจะไม่หลงเหลือแล้วอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่อันเนี้ยเคยมีคุยกับร้านหนึ่งที่เป็นร้านดังนะครับ
อืม
เอ่อที่เยาวราชเหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาอะทำมาจนถึงตั้งแต่หนุ่มจนถึงตอนนี้มีอายุมากแล้วนะครับแต่ลูกเขาอะ จบแพทย์ <laughs> จบอะไรดีๆเนื่องจาก
อืม อ่า
ทำรายได้สูงอะนะเว้ยส่งลูกไปเรียนแล้วลูกจะมาผัดก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้าร้านเหรออะไรอย่างนี้
ค่ะ เออไม่ใช่เนาะอืม่
ก็ใช ก็ก็จะไม่มีคนทำต่อไปร้านอร่อยอร่อยที่เคยกินมาโตมาพร้อมเราอย่างเงี้ยอาจจะหายไปก็ได้นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าร้านเนี้ยถูกส่งต่อให้กับลูกจ้าง
ค่ะ อืม
เออ
อ๋อ ที่อาจจะอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่แรกอะไรอย่างงี้เออเขาก็ทำเป็นรู้สูตรอืม
ใช่ใช่ใช่เป็นคนทำแทน ใช่ใช่นะซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
original ของของคนที่นี่โดยตรงอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมอืมๆ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับอืม
ค่ะ อืม ก็มีคนในเยาวราชที่เป็นคนที่อยู่มาแต่ดั้งเดิมอะนะ เขาบอกเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าก็ต้องยอมรับสภาพ เพราะอย่างเนี้ยคือมีคุณอาม่าอากงท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์ที่เยาวราชมานานมากละ ใครที่อยากจะมามองหาอะไหล่ราคาถูกอะไหล่รถมือสองรถไถรถอะไรต่างๆ
ครับ
ก็จะมาหาที่ร้านเนี่ยแหละ
อืม
ทีเนี้ยคือทำมาตั้งแต่รุ่นปู่มาจนถึงรุ่นพ่อนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขายอมรับเลยว่าคงไม่ได้สืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานแน่นอน เพราะว่าลูกๆไปทำอย่างอื่นแล้วอะ และประเด็นคือเขาไม่เอา
ใช่
เขาไม่เอาแล้วก็เลยยอมรับว่าเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้าย
อืม
ถ้าสมมติว่าไม่มีก็ขายกิจการทิ้งหรือไม่ก็ปิดไปเลยค่ะ
อืม
ไอ้ที่ยังทำอยู่เนี่ยคืออายุมากแล้วนะ
อืม
แต่ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ อย่างน้อยก็มีลูกค้ามีคนคุ้นเคยที่แบบซื้อขายกันมานานอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ อืม
โอ้
ครับ
แต่คือบอกเลยว่าน่าจะไม่ได้เห็นเยาวราชเป็นแบบเดิมแล้วล่ะ ก็คงจะพัฒนาในรูปแบบอื่นไปค่ะ
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าไอ้ไอ้อะไรที่มันเป็นลักษณะที่มันมันอย่างเยาวราชนี่น่ากลัวกว่าก็คือเนื่องจากเขาเป็นร้านที่ไม่ใช่ร้านเอ่อเป็นร้านจริงๆอ่ะน้องเบิร์ตเป็นร้านแผงพวกเนี้ยแผงลอยอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันมันมันไม่ได้เป็นร้านที่ลูกตัวเองจะเข้ามาดูแลได้อ่ะเออเข้ามาใครจะไปอยู่ริมถนนนั่งผัด
อืม อืม อืม
เรียนจบมาขนาดนี้อ่ะนะใช่ไหม
<chuckles> อืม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 
ก็อาจจะทำให้ร้านอร่อยอร่อยแล้วของเราเนี้ยหายไป ซึ่งอย่างเนี้ยก็น่าเสียดายเหมือนกันบางทีฟังคิดคิดแล้วก็อืมแล้วเราจะไม่ได้กินอันนี้แล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีอืม
ค่ะ อืม เออเราก็แอบใจหายเนาะ ใช่
อืม
ตอนนั้นเราเกิดเราเคยดีใจเนาะที่แบบอุ้ยรถไฟฟ้าไปถึงเยาวราชแล้วทีนี้การเดินทางจะสะดวกมากขึ้นด้วยความที่ที่จอดรถมันหายากค่ะกว่าจะไปแต่ละทีโอ้ยลำบากเหลือเกินเราก็ดีใจว่ารถไฟฟ้ามาถึงแต่กลายเป็นว่าหลังจากที่รถไฟฟ้าไปถึงเนี่ยคำพูดจากคนในชุมชนของทางเยาวราชเองอะค่ะเขาก็บอกว่าคือมันเหมือนกับว่าพอรถไฟฟ้าเข้าถึงเศรษฐกิจดีขึ้นเป็นย่านการค้ามากขึ้น
ครับ ใช่ ครับ ครับ
กลายเป็นว่ารูปแบบอัตลักษณ์ของชุมชนจีนแบบเก่านะมันหายไปค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คุณอาจรุ่นลูกน้องเบิร์ตอาจจะไม่เห็นภาพนี้แล้วก็ได้นะครับที่มีป้ายใหญ่ๆเป็นอาคารแบบจีนๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นอย่างอื่นซึ่งดูทันสมัยมากขึ้นเพราะที่ตรงนั้นมันแพงมากน้องเบิร์ตแพงแพงแหละ
อืม อืม เออ ค่ะ ใช่แพงมากโอ
เนี่ยใช่เออ
้
นะครับคนเอามาทำที่จอดรถยังไม่มีเลยใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
<laughs> น่าคิดน่าคิดเหมือนกัน
เออใช่ค่ะ
ว่าจะยังคงมีภาพนี้อยู่ไปไหมถ้าใครถ่ายรูปเยาวราชเก็บไว้นะครับอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้นะครับ
เออ เนาะหรือถ้าใครถ่ายไม่ทันหรือยังไม่เคยถ่ายนะคะวันนี้วันศุกร์เราพูดกันเรื่องนี้เนาะเสาร์อาทิตย์ว่างๆลองดูดีๆถ้าฝนฟ้าไม่ตกอะไรยังไงก็ไปเที่ยวเยาวราชกันก็ได้นะคะเป็นเป็นถนน่ที่คือไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาไปตอนไหนก็มีอ่ะ
ครับ ไปจ้ะ ใช อืม
จริงไหมบางทีถนนอื่นเฮ้ยไปตอนนี้เขาปิดแต่เยาวราชไปเถอะ
ครับ
จะดึกดื่นค่ำคืนยังไง
ใช่
จะเช้าตรู่จะยังไง คุณก็จะได้เห็นภาพที่มันแปลกตาไปอะ มันก็จะไม่เหมือนกันน่ะค่ะ
ใช่
ไปถ่ายรูปใหม่ไปเก็บความทรงจำ
ใช่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าเชื่อนะครับว่ามันจะเปลี่ยนครับมันจะเปลี่ยนจริงๆเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงบางส่วนแล้วล่ะเออ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้น่าคิดนะครับก็ก็ไปนะครับว่าวันนี้เราเราไปเที่ยวถนนที่ติดอันดับโลกนะ
อืม เออ เออ
เออหนึ่งในสิบอันดับโลกนะ
ใช่เออ
อาหารการกินก็โอเคนะ entertain ก็มี่เดินเลยไปหน่อยนี่มีสำเพ็งเช้านะให้เดินช้อปปิ้ง
ใช อืม อา ตีสองตีสาม
ใช่ไหมครับเออ
เอาแล้ว อา
เอ
แม่ค้าเขาก็เริ่มกลับมาขายแล้วนะคะ
อ
มีช่วงโควิดที่หยุดไปตอนนี้ก็เห็นว่าคึกคักเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ตลาดเช้า
ครับผม
อืมค่ะ
อืม
อะก็ฝากกันเอาไว้กับเยาวราชนะคะ
ครับ ครับ อืม
กับการติดอันดับ แปด ถนนสุดเจ๋งของโลกค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่เราก็คิดว่า
ครับ
แหม ประเทศไทยเองก็มีเรื่องดีๆ ให้ได้พูดถึงกันเหมือนกันค่ะ
ครับ
อ่า วันนี้ขอบคุณพี่จ๋อค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับน้องเบิร์ดครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ ช่วงหน้าพี่เมธีรออยู่ในช่วงที่สองค่ะ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus